ติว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 
สวัสดีค่ะ กินไปกับช้อนทองค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวกัน มาดูว่าเรามีอะไรนะคะ ก็มีน้ำพริกปลาร้าปลาดุกที่เหลือจากอันนั้นเราก็เก็บเอาไว้ แล้วก็เอามาตำมาโขลกแล้วก็หล่นปลาร้าใส่ค่ะ แล้วก็มีผักกวางตุ้ง กวางตุ้งดอกเนี่ยมีคนมาแย่ มีนี่ขมิ้นขาวใช่ไหมคะ หรือบางคนก็เรียกว่าขมิ้นม่วง แล้วก็เขาเรียกขมิ้นอะไรอีกก็ไม่แน่ใจนะ อีกชื่อหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มีถั่วพู ถั่วพูนี้อ่อนมาก แล้วก็มีกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็ดอกแคมีอยู่แค่เนี้ย คือเป็นคนชอบกินยอดแคดอกแคแล้วก็มียอดมัน แต่ว่าที่บ้านเนี่ยปลูกไว้1ต้น ได้กินวันละเท่านี้เท่านี้ เอาอะไรลูก ไม่แห้งเหรอ เอาผึ่งพัดลม ลูกสาวเตรียมตัวจะไปโรงเรียน แล้วก็มีไข่เจียว ก็เดี๋ยวเราก็ มาเริ่มทานกันเลยนะคะ นี่มีคนมาหอมอยู่ตลอดเวลา สไตล์เราเราก็ต้องนี่เลยค่ะ พริกป่นหอมๆ
น้ำปลาร้า
ราดลงไป
แม่ขอกินไข่หน่อยไหม
เราเป็นคนกินเผ็ดได้ครับ เอาข้าวไหมอะ
เอา
มาทางนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ ยกมือด้วย เร็ว เดี๋ยวเขาไม่ให้กินนะ มา สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยว คนชอบเผ็ดเราก็กินอันนี้ แล้วก็บีบมะนาวไปหน่อยนึง แต่อันนี้ทำเองนะคะ ก็ปรุงมาแล้วในระดับหนึ่ง แต่ตอนที่ทำอ่ะ ใช้น้ำดีมาก ใช้พริกสด พริกสดมาคั่ว หอมคั่ว กระเทียมคั่ว มะนาวอันนี้น้ำดีมาก ลูกใหญ่ พอดีพี่ที่ทำงานนะคะ เขาเอามาฝากบ้านเขาเยอะเนาะ ไปอาบน้ำไปเร็ว น้องแก้ม
แม่ขอกินอีกหน่อย
เอา
ขอกินอีกหน่อย
ได้
อยากกินแบบนี้ข้าวนะแต่ทีนี้เอาข้าวเยอะๆหน่อยมัน
เด็กยังไม่ไปโรงเรียนก็จะ
หอมอร่อย
เจีย วจ้าวหน่อย
มากินแล้วอร่อย
น้องไม่เอาอะไรนะลูก เอาข้าวเยอะเหรอครับ
ใช่
มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลย อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ ขาหมูต้มผักกาดดอง คือชอบผักกาดดอง
อ้าวแม่ทำไมไม่เห็นหน้า
ใช่ <laughs> แม่ยังไม่เก่งอะเด้
เห็นแล้ว
อืม
เป็นไงแม่แซ่บไหม
ถูกปากมาก
ถูกปากมากเลย แม่วันนี้ไม่มีปลาส้มหรอ
<laughs>
แม่
ผู้ช่วยถามหาปลาส้มชอบ
ว้าว
ยังไม่ซูม เขาทำยังไงกันเนาะ น้ำเริ่มมาแล้วค่ะ น้ำมันเยอะเขื่อนมันแตกบ้านน้องสาวน้ำก็ท่วมแล้ว อยู่เขื่อนป่าสัก หิวข้าว ดอกแครชอบมากเลยค่ะ ดอกแครเนี่ย ถ้าสมมติว่า เขาโบราณเขาจะให้กินช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวเขาบอกว่ามันจะช่วย ป้องกันหรือแก้นั่นแหละไข้หัวลมไข้หัวลมก็คือไข้ที่มาในช่วงต้นหนาวอะค่ะ แต่ว่า เวลากิน เขาให้กินทั้งเกสรมันเลยนะคะ ถ้าเอาออกก็
แม่ขอกินไข่ดาวอีก
ได้ค่ะ
มันต้องกิน
หยิกแม่ไหม
ฮะ
น้องหยิกแม่ลูก
เอ้าก็ลงมาปิ๊บไง อ้าว
ก้มหน่อย อร่อยไหม แจมตลอดค่ะ รักแม่ แม่สวย ชมอยู่คนเดียว หอมมาก อร่อย แล้วอันนี้ด้วยค่ะ ได้ พริกป่นดี ไม่เหม็นหืนเลยเจ้าเนี้ยซื้อมาไม่ผิดหวัง กวางตุ้งคำใหญ่ๆเลยค่ะคำตุ้งดอก ผักบุ้งดอง กินมา3 วันละ ชอบอะค่ะ ถ้าได้ผักบุ้งแม่น้ำนะ ยอดจะยิ่งอวบ อวบมาก ลืมมะเขือเลย ลืมเอามะเขือมากิน
ยี่ใจ
เอาอีกไหมลูก
ไม่เอาอิ่ม
ชอบเล่นปืนค่ะเฮ้ยเอาปืนมาโชว์ไหม พังแล้วพังอีกซ่อม ซ่อมแล้วซ่อมอีกอะค่ะ
Which one?
ปลาร้าเนี่ย ไข่เจียวเนี่ยเข้ากันนะคะ
แม่พูดกับกล้องเหรอ
ใช่พูดกับเพื่อน
ๆฮะเพื่อนๆแม่
น้องเวย์มาบอกดิ
บอกว่าอะไร
กดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรนะที่น้องเวย์ฟัง ขอคนละหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งไลค์
ขอคนละหนึ่งไลค์ให้แม่หน่อยดิ
ขอคนละหนึ่งไลค์เลย
<laughs> ไปโรงเรียนอีกแล้ว ไปเล่าแต่เรื่องแฟนให้ครูฟัง
แม่วันนี้ขอเอาปืนไปได้ไหม
ได้ลูก ได้เลย กวางตุ้งดอกเนี่ย กินดิบๆก็อร่อยนะคะ กินกับยำปลาทูค่ะ กับปลาร้าก็อร่อย รูดอย่างนี้เลยค่ะ
ต้ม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  พี่ชวน
ไม่ต้องกลัวสารพิษ
พี่ชวน
ดอกแคเนี่ย เหมือนจะไม่มี แมลงกวนแต่จริงๆแล้วอ่ะ มีนะคะ มีแมงกะแท้
ยิงให้ชอยตุ้มให้ชอยตุ้มให้เลย ตุ้ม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  ตุ้ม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 
ชื่นใจ
วิ่งชวน
อร่อย
วิ่งชวน เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย
น้องเว หยิบชุดให้พี่หน่อยลูก
วันไม่ได้กิน
น่ะ หยิบชุดไม่ให้ลูก ชุดตรงพัดลมเนี่ย ชุดตรงพัดลม โอเค
ไม่รู้
เสื้อนะลูก
มาแล้วมา
ทำดีๆ ลูก มีลูก บ้านเป็นทุกบ้านเป็นเหมือนกันไหมคะ ลบกัน ถูกใจมาก กินอะไรก็ถูกใจเนาะ ทำในสิ่งที่เราอยากกิน กวางตุ้งพอลวกแล้ว หวาน หวานมากค่ะ หน้าน้ำอย่างเงี้ย ตามเขื่อนน่าจะมีปลาเยอะนะคะ ตามแม่น้ำเนาะ อยากจะไปแต่กลัวน้ำท่วม อยากไปหาซื้อปลามา เขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทอะค่ะ เดี๋ยวถ้าไป จะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ ปลา ที่ได้มาเป็นปลาแบบ ชาวบ้านลงเรือหาปลาหน้าเขื่อนนะคะ ก็จะเป็นพวก ปลาสวาย
กินไปกับช้อนทอง
ปลากด อะไรประมาณนี้ค่ะ กินแต่ปลาร้าไม่ได้กินอันนี้เลย
ช้อนทอง
ขาหมู
ว้าว
นุ่ม อร่อย ชอบทานน้ำพริกแบบเปรี้ยวๆค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนี่ เดี๋ยวขออนุญาตตักให้ดูนิดนึงนะคะ ใส่ปลาดุก เปรี้ยวๆเผ็ดๆ แล้วก็ไม่ต้องเค็มมาก หล่นอันปลาร้าที่ใช้คือปลาร้ามาหล่นเองนะคะ ไม่ได้ใช้ปลาร้าขวด แต่ถ้าตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ชอบใช้ปลาร้าขวด แต่ถ้าน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้มันจะแซ่บกว่า น้ำมันคงเยอะเนาะ ผักบุ้งถูก ลูกสาวกำลังแต่งตัว จะไปเรียนค่ะ กินมันไปทั้งก้านเลย
กระเป๋าสีส้มอยู่ไหนอ่ะ กระเป๋าสีส้ม
อยู่ที่ทำงานค่ะ น้องแก้มจะเอาอะไร อ้าวแล้วของน้องแก้มมา
ลิปมันอะไร อยู่ในกระเป๋าทาลิปมันแล้ว
นี่ไงมีอันเนี้ย เป็นสาว อยากทาลิปสติก9 ขวบค่ะ9 ขวบ แต่ตัวโตเป็นสาวมาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe
มาบอกสิลูกมาเร็ว มาเร็ว ฝากเพื่อนๆอะไรลูก
มา
คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอ่ะช้อนทองมาเร็ว ชื่อช้อนทองคือชื่อคนนี้มา <laughs> ไม่ออกกล้องค่ะ